ก็เก็บอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็เป็นการส่งงานนะครับ ก็ไปต่อหน้างานที่ภูเรือนะครับผม หน้างานหลังต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ คลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดใส่กับคลิปหน้างานภูเรือเลยนะครับ ก็จะเก็บไม้นะครับผม ตัดหัวเสา ต้นที่มันโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะตัดลงให้มันจำนะครับผม ก็น่าจะเป็นเสร็จงานนะครับ ก็รอผู้รับเหมามาตรวจงานนะครับผม แล้วก็จะได้ไปภูเรือนะครับ ก็เดี๋ยวจะตามชมหน้างานภูเรือนะครับผม สำหรับหน้างานที่ภูเรือนะครับผม ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอเสาพรุ่งนี้ดึงขึ้นเปลี่ยนเสานะครับ 3 เมตรนะครับ ก็เป็นกุฏินะครับ อยู่ในวัดนะครับ กลางภูเขานะครับผม ทางเข้ามานะ เออ คือฮู้ติ <laughs> เออ จะว่าไม้หยังเอา
อ้าว ตามมุกป้าไปนี่ว่ามึง
ก็เสาเก้าต้นนะครับ <laughs> เสียยาขัดหลอกคำบอกไปใส่ไหม
โอ้ย แม่บักงิ้วด้วยนี่ไหม
มันเบาบ่ ไม่สนมั้ง
สน เดี๋ยวแต่สิสนดิ
ก็ได้รอติดตามชมคลิปหน้านะครับ พรุ่งนี้นะครับผม ก็ดีดเปลี่ยนเสานะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผม